ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ข้าอยากเปลี่ยนเสื้อผ้า ปรมาจารย์จาง เมื่อเห็นจางเซียนนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมผู้หยั่งรู้รีบเข้ามาทักทายพร้อมกับประสานมือ ผู้อาวุโสเฟิงสบายดีหรือยัง จางเซียนทักทายตอบ ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาอยู่ในศาลเจ้าแห่งผู้หยั่งรู้เขาได้ทำลายของล้ำค่าของอีกฝ่ายโดยไม่ตั้งใจและทำให้สถานที่ทั้งหมดพังพินาศลงท้ายก็ถึงกับทำให้อีกฝ่ายถูกสายฟ้าฟาดใส่ด้วยเรื่องนี้ยังคงทำให้เขารู้สึกผิดอยู่ ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการปลีกวิเวก นักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมผู้หยั่งรู้ตอบ ดูเหมือนเขาจะเศร้าสร้อยไปสักหน่อยด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เมื่อได้ยินคำนั้นจางเซียนเกาหัวอย่างลำบากใจ เขายังคงจำได้ถึงความสง่างามของผู้อาวุโสเฟิงในตอนที่ทั้งคู่พบกันครั้งแรกและอดรู้สึกไม่ได้ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของอาการเศร้าสร้อยของอีกฝ่าย ข้ารู้มาว่าผู้อาวุโสเฟิงตั้งใจจะรับเจ้าเป็นศิษย์สายตรงของเขา แต่ก็นั่นแหละในฐานะหนึ่งในผู้อารักขาของหอคอยปรมาจารย์ข้าจะออมมือให้เจ้าไม่ได้เพื่อเป็นการรักษาความชอบธรรมและความศักดิ์สิทธิ์ของการทดสอบเอาไว้ นักปราชญ์รุ่นเยาว์พูด เรื่องนั้นข้าเข้าใจ จางเซียนตอบพร้อมกับยิ้มอย่างสุภาพ อาชีพรองรับทั้งหมดที่เขาเลือกคืออาชีพที่เขายังมีความเชี่ยวชาญไม่ถึงระดับแปดดาว ซึ่งกูรูยาพิษและผู้พยากรณ์จิตวิญญาณนั้นต้องถูกตัดออกจากรายการไปโดยอัตโนมัติเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเลือกอาชีพผู้หยั่งรู้มาด้วยแม้เขาจะยังไม่ได้อ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนี้แต่ก็คิดว่าการทดสอบคงไม่ยากเกินไป ดีแล้วการประเมินนั้นง่ายมากเราทั้งคู่จะทำการทำนายเหตุการณ์หนึ่งพร้อมๆกันและหากเจ้าได้ข้อสรุปแบบเดียวกับข้าข้าก็จะถือว่าเจ้าชนะ นักปราชญ์รุ่นเยาว์อธิบายกฎเกณฑ์ เป็นที่รู้กันว่าการประเมินของผู้หยั่งรู้นั้นเกี่ยวข้องกับการทำนายลิขิตสวรรค์ถึงผู้หยั่งรู้แต่ละคนจะมีความสามารถไม่เท่ากันแต่หากการทำนายของพวกเขาถูกต้องก็จะได้ข้อสรุปแบบเดียวกันออกมา ข้าเข้าใจแล้ว จางเซียนพยักหน้า เอาละข้าจะทำนายว่าเจ้าจะไม่ผ่านการทดสอบหอคอยปรมาจารย์ในวันนี้ นักปราชญ์รุ่นเยาว์พูดยิ้มยิ้ม เจ้าทำนายว่าข้าจะไม่ผ่านการทดสอบหอคอยปรมาจารย์ในวันนี้หรือ จางเซียนเลิกคิ้ว นี่เป็นประโยคขัดแย้งชัดเจนว่าอีกฝ่ายจงใจวางกับดักใส่เขา ถ้าเขาพูดอะไรที่เป็นทำนองว่าเขาสามารถผ่านการทดสอบไปได้นั่นก็จะถือเป็นการประกาศความขัดแย้งกับนักปราชญ์รุ่นเยาว์ส่งผลให้เขาขาดคุณสมบัติ แต่หากเขาเห็นชอบกับคำทำนายของนักปราชญ์รุ่นเยาว์และผ่านการทดสอบในชั้นนี้ไปได้นักปราชญ์รุ่นเยาว์ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกไม่ยอมรับชัยชนะของเขาหากมีเหตุผลสนับสนุนที่หนักแน่นพอพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อให้เขาผ่านการทดสอบอีกหกชั้นที่เหลือนักปราชญ์รุ่นเยาว์คนนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการยอมรับเพราะการทำนายที่ไม่ถูกต้องของเขาซึ่งจะส่งผลให้การทดสอบทั้งหมดต้องล้มเหลว ช่างเป็นการเคลื่อนไหวที่ตัดสินใจได้ยากจริงๆสมกับที่เป็นนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมผู้หยั่งรู้เขารู้ดีว่าจะต้อนผู้อื่นให้จนมุมได้อย่างไร จริงๆนะถ้าเจ้าเห็นชอบกับคำพูดของข้าข้าจะให้เจ้าผ่านการทดสอบเดี๋ยวนี้เลยนักปราชญ์รุ่นเยาว์พูดยิ้มยิ้ม ว่ากันตามตรงแม้มันจะไม่ใช่ความผิดของชายหนุ่มเสียทีเดียวแต่เขาก็ยังอดรู้สึกไม่ได้ว่าชายหนุ่มสมควรจะถูกตำหนิที่ทำให้ศาลเจ้าแห่งผู้หยั่งรู้ต้องพังทลายและนำมาซึ่งความเศร้าสร้อยของผู้อาวุโสเฟิงในฐานะนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมผู้หยั่งรู้เขารู้สึกว่าเขาควรจะเอาคืนอีกฝ่ายสักเล็กน้อย เพราะไม่อย่างนั้นศักดิ์ศรีของอาชีพที่ลึกลับที่สุดในเก้าสถานะระดับบนจะเหลืออะไร เราทำนายเรื่องอื่นแทนได้ไหม ขอโทษเถอะข้าไม่คิดว่าข้าจะตอบคำถามของเจ้าได้ จางเซียนส่ายหน้า โชคไม่ดีเลยนี่เป็นเพียงคำถามเดียวที่ข้ามีให้เจ้า นักปราชญ์รุ่นเยาว์พูดพร้อมกับโบกมือ หมอนี่มีสภาวะของการปฏิเสธการทำนายอย่างสิ้นเชิง ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่มีทางจะทำนายสิ่งที่จะเกิดกับเขาในอนาคตได้ดังนั้นการแข่งขันกับอีกฝ่ายก็มีแต่จะทำให้คำทำนายของเขาต้องสูญเปล่าในเมื่อเป็นอย่างนั้นเขาจึงตัดสินใจจะเล่นสนุกสักหน่อย และพูดตามตรงเขาก็อยากรู้ว่าชายหนุ่มที่ผู้อาวุโสเฟิงอยากจะรับเป็นศิษย์สายตรงนักหนาจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร นี่คือคำถามเดียวที่เจ้ามีให้ข้าหรือ เอาละข้าเข้าใจแล้ว รู้ดีว่าอีกฝ่ายจงใจทำให้ทุกสิ่งยากเย็นสำหรับเขาจางเซียนส่ายหน้าอย่างจนปัญญา เขาเพ่งสมาธิเข้าสู่หอสมุดเทียบฟ้า เรียง ยังไม่ทันที่นักปราชญ์รุ่นเยาว์จะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นก็ชาว่าไปทั้งตัวเพราะสายฟ้าฟาดเข้าใส่จากนั้นสายฟ้าอีกมากมายก็ฟาดเข้าใส่อย่างเกรี้ยวกราดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่นานเขาก็ลงไปนอนชักกระตุกอยู่กับพื้น เกิดอะไรขึ้น จางเซียนรีบเข้าไปดูด้วยความประหลาดใจและกังวล เจ้าเปิดเผยความลับของสวรรค์มากเกินไปจนต้องเผชิญกับการลงทัณฑ์จากสวรรค์อย่างนั้นหรือ ข้า เรียง เรียง นักปราชญ์รุ่นเยาว์พูดออกมาได้เพียงคำเดียวก่อนที่สายฟ้าอีกสองสายจะฟาดเปรี้ยงเข้าใส่ทำให้เขาต้องชักกระตุกอีก ดูเหมือนเจ้าจะไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะประเมินข้านะในเมื่อเป็นอย่างนั้นข้ารบกวนเจ้าต่อไปก็คงจะไม่ดีถ้าเจ้าไม่ขัดข้องแล้วก็ข้าจะขึ้นไปชั้นบนก่อนดีไหม จางเซียนประสานมือ ไม่ เรียง ภายใต้การโจมตีอย่างเกรี้ยวกราดของสายฟ้าแม้แต่จะพูดสักคำก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับนักปราชญ์รุ่นเยาว์ ข้าขอบคุณมากสำหรับความกรุณาของเจ้า ถ้าในอนาคตข้ามีโอกาสข้าจะไปเยี่ยมเยียนเจ้าเพื่อแสดงความขอบคุณอีกครั้ง จางเซียนประสานมือก่อนจะมุ่งหน้าขึ้นไปชั้นบน ถ้าอีกฝ่ายไม่ทำให้อะไรอะไรยุ่งยากสำหรับเขาเขาก็คงจะทำการแข่งขันอย่างยุติธรรม แต่ในเมื่อหมอนี่ตั้งหน้าตั้งตาจะต้อนเขาให้จนมุมก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องยั้งมือ ตั้งแต่ต้นแล้วที่การกระทำของผู้หยั่งรู้ไม่ต่างอะไรกับโจรที่ขโมยความลับของสวรรค์ดังนั้นอีกฝ่ายจึงต้องยอมรับผลของสิ่งที่เขาทำไว้ เจ้า นักปราชญ์รุ่นเยาว์อุทานออกมาด้วยความตกใจอยากจะยับยั้งจางเซียนไว้ แต่เขาก็รู้ว่าสายฟ้าที่อยู่เหนือศีรษะของเขาเริ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยความพรั่นพรึงเขาพยายามจะหนีแต่ก็รู้ดีว่าต่อให้เคลื่อนไหวเร็วแค่ไหนก็ไม่มีทางหลบเลี่ยงมันได้ ลงท้ายจึงได้แต่ถอดใจและปล่อยให้มันเล่นงานตามสบาย บนชั้นสี่คือนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมจิตรกร ทันทีที่จางเซียนก้าวเข้าไปก็รู้สึกราวกับเข้าไปอยู่ในโลกแห่งภาพลวงตาภูเขาสูงตระหง่านงดงามรายล้อมรอบตัวเกิดเป็นภาพอันสุนทรี รู้ดีว่าตัวเขาอยู่ในภาพวาดขั้นแปดจางเซียนจึงใช้เวลาไม่นานในการออกมาจากภาพนั้นถือว่าเขาผ่านการประเมิน อาชีพรองรับที่อยู่บนชั้นห้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ ชั้นหกคือนักตรวจสอบสมบัติส่วนชั้นเจ็ดคือมือบรรเลงบทเพลงปีศาจและชั้นแปดคือนักปรุงยา เพราะได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับอาชีพเหล่านี้มาทั้งหมดแล้วจางเซียนจึงสามารถผ่านการทดสอบในแต่ละชั้นได้อย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่นาทีเขาก็มาอยู่ที่ชั้นสุดท้าย จางเซียนสูดหายใจลึกก่อนจะเดินเข้าสู่การประเมิน ในเมื่อเขาผ่านการประเมินของอาชีพรองรับทั้งแปดมาแล้วทั้งหมดที่เขาต้องทำก็คือผ่านการประเมินขั้นสุดท้ายให้ได้เพื่อจะให้ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาว จางเซียนผลักประตูและเดินเข้าไปในห้องทันทีที่เห็นหน้าบุคคลที่อยู่ในห้องอย่างชัดเจนเขาก็ขมวดคิ้ว เจ้าเองหรือบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนที่เคยถูกอสูรมังกรบาดาลซ้อมเสียยับเยินอัจฉริยะแห่งตระกูลจางที่ติดค้างหินวิเศษขั้นสูงสุดห้าก้อนกับเขาจางชุน หอคอยปรมาจารย์ต้องการปรมาจารย์ระดับแปดดาวเพื่อเป็นกรรมการในการทดสอบทั้งหลัวชวนชิงกับข้ามีคุณสมบัติที่จะได้เป็นกรรมการแต่บังเอิญว่าเขาเพิ่งฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นการแบ่งแยกมิติได้ทำให้เหลือเพียงข้าที่มาประเมินเจ้าในวันนี้จางชุนหัวเราะหึ่ เขาสะบัดข้อมือจากนั้นก็นำกล่องหยกออกมาและยื่นให้จางเซียนนี่คือหินวิเศษขั้นสูงสุดห้าก้อนที่ข้าติดค้างเจ้าอยู่ จางเซียนรับกล่องหยกมาเก็บไว้ในแหวนเก็บสมบัติโดยไม่ใส่ใจจะตรวจดูในตาของเขาจับจ้องอยู่ที่จางชุนขณะขมวดคิ้ว ก่อนหน้านี้เขาใช้ให้อสูรมังกรบาดาลซ้อมจางชุนจึงพูดได้ว่าทั้งคู่มีความขัดแย้งต่อกันในเมื่อตอนนี้เป็นโอกาสดีที่อีกฝ่ายจะได้เอาคืนแล้วแล้วหมอนี่จะปล่อยให้เขารอดตัวไปง่ายๆหรือ อีกฝ่ายแสดงท่าทีชัดเจนแล้วตอนที่ยื่นหินวิเศษให้ตอนนี้ข้าไม่ติดค้างอะไรกับเจ้าอีกไม่จำเป็นต้องออมมืออีกแล้วหากจะต้องรับมือกับเจ้า ไม่ทราบว่าการประเมินต้องทำอย่างไรเมื่อเข้าใจความจริงข้อนี้จางเซียนถอนหายใจเฮือกก่อนจะตั้งคำถาม ในการที่จะได้เป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวเจ้าจะต้องมีพละกำลังแข็งแกร่งเทียบเท่ากับนักรบระดับเซียนขั้นหกสุดยอดการควบคุมแต่โชคไม่ดีที่วรยุทธ์ของเจ้ายังเป็นแค่กึ่งสุดยอดการควบคุมเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้าจึงต้องประเมินผลด้วยตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้ามีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนด ในตาของจางชุนเป็นประกายวาบขณะมองจางเซียนวางใจเถอะการประเมินของข้าง่ายมากขอแค่เจ้าต้านทานสามหมัดจากข้าได้ข้าก็จะถือว่าเจ้าชนะแต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยเกรงว่าข้าจะต้องให้เจ้าสอบตก ต้านทานสามหมัดจากเจ้าจางเซียนขมวดคิ้วเมื่อพิจารณาถึงการที่อีกฝ่ายเคยดวลกับเขามาหนหนึ่งแล้วโดยที่กดข่มระดับวรยุทธ์ไว้ก็น่าจะรู้ดีว่าพละกำลังของเขามีประสิทธิภาพแค่ไหนแล้วมาเสนอการดวลในลักษณะนี้ชัดเจนว่าหมอนี่ไม่มีเจตนาจะลดระดับวรยุทธ์อย่างแน่นอน ถึงจางเซียนจะเพิ่งยกระดับวรยุทธ์และประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาได้เมื่อเร็วๆนี้แต่ก็ยังห่างไกลนักหากจะเทียบชั้นกับนักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดพื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุดอย่างจางชุน หัวสมองของจางเซียนครุ่นคิดอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังหาวิธีที่จะผ่านการประเมินครั้งนี้ไม่ได้หลังจากนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งเขาก็ตอบว่าข้าโอเคว่าแต่ก่อนจะเริ่มการดวลข้าอยากขอเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อย เจ้าอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยจางชุนงงงันเล็กน้อยกับคำขออย่างปุบปับของจางเซียนแต่เขาก็โบกมืออย่างสบายใจไม่คิดมากกับคำขอร้องของอีกฝ่าย เพราะถึงอย่างไรสาระสำคัญของการดวลก็อยู่ที่ประสิทธิภาพการต่อสู้ใช่ว่าจางเซียนเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะสามารถเอาชนะเขาได้ ขอบคุณจางเซียนโบกมือจากนั้นก็สร้างปราการเพื่อปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกที่มุมหนึ่งของห้องและก้าวเข้าไป ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ปรมาจารย์ระดับแปดดาว เพิ่งผ่านไปยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเองนี่ใช่ไหม ด้วยระยะเวลาสั้นแค่นี้เขาขึ้นไปถึงชั้นเก้าแล้วอะเออ ที่ด้านหน้าหอคอยปรมาจารย์มีทั้งเหล่าปรมาจารย์และสมาชิกของอาชีพรองรับต่างๆมาเฝ้าคอยกันเป็นกลุ่มแต่ละคนปากสั่นด้วยความประหลาดใจ ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าต่อให้ผู้เข้าท้าทายที่อายุยังน้อยคนนี้จะสามารถผ่านการทดสอบไปได้แต่ก็คงต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายวันเพราะต้องผ่านความยากลำบากมากมายกว่าจะขึ้นไปถึงชั้นบนสุดแต่ใครจะไปคิดว่าเขาขึ้นไปถึงชั้นบนสุดได้ภายในเวลาไม่ถึงยี่สิบนาที นั่นหมายความว่าเขาได้การยอมรับจากบรรดานักปราชญ์รุ่นเยาว์ของอาชีพรองรับทั้งแปดภายในเวลาเพียง สองถึงสาม นาทีหลังจากที่พบหน้ากันมันจะเร็วไปหน่อยไหม ต่อให้เขาประสบความสำเร็จจนถึงชั้นสุดท้ายข้าก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องดีนักผู้อาวุโสคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ห่างออกไปตั้งข้อสังเกตอย่างเคร่งขรึม ทำไมเจ้าถึงพูดแบบนั้นหลัวชวนชิงถามน้องชายของเขาคนนี้ช่างทำตัวได้เหนือกว่าที่ใครๆจะจินตนาการได้ที่ผ่านมาเขาคิดว่าคงไม่มีใครเหนือชั้นไปกว่าน้องสาวของเขาแต่ใครจะไปคิดว่าหมอนี่จะขึ้นไปถึงชั้นบนสุดได้เร็วขนาดนั้น ชั้นบนสุดคือการทดสอบเพื่อประเมินวรยุทธ์ของผู้เข้าท้าทายและด้วยประสิทธิภาพการต่อสู้อันน่าสะพรึงของจางเซียนก็คงง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากสำหรับเขาแล้วทำไมผู้อาวุโสถึงพูดแบบนั้นออกมา เท่าที่ข้ารู้ผู้อารักขาชั้นบนสุดคือจางชุน ข้ารู้มาว่าทั้งคู่มีความขัดแย้งกันมาก่อนผู้อาวุโสพูด จางชุนได้ยินชื่อนั้นหลัวชวนชิงถึงกับชะงักเขาได้แต่กำหมัดแน่นทำไมต้องเป็นเขาด้วย เขารู้ดีเรื่องความขัดแย้งระหว่างจางเซียนกับจางชุนซึ่งถ้าอีกฝ่ายเป็นผู้อารักขาชั้นบนสุดก็คงยากที่จางเซียนจะผ่านการทดสอบ ในสถานการณ์ปกติในเมื่อการทดสอบนี้เป็นแค่การประเมินวรยุทธ์แบบธรรมดาเพียงแค่เลือกใช้ปรมาจารย์ระดับแปดดาวสักคนหนึ่งมารับงานนี้ก็น่าจะพอไม่จำเป็นที่อัจฉริยะชั้นยอดของตระกูลจางจะต้องลงมือด้วยตัวเอง ข้าก็ไม่แน่ใจในรายละเอียดแต่ดูเหมือนเขาจะสมัครเข้ารับตำแหน่งนี้ผู้อาวุโสตอบ ในฐานะหนึ่งในสมาชิกหลักของตระกูลจางจางชุนมีเครือข่ายอันกว้างขวางทั่วทั้งปูชนียสถานนักปราชญ์ทำให้เขารู้ทันข้อมูลข่าวสารและทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมื่อเขามีความขัดแย้งกับจางเซียนก็ชัดเจนว่านั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาสมัครเข้าเป็นหนึ่งในผู้อารักขาของหอคอยปรมาจารย์ บ้าที่สุดถ้าหมอนั่นทำให้จางเซียนต้องลำบากแล้วก็ทันทีที่เขาออกจากหอคอยแห่งปรมาจารย์ข้าจะจัดการซ้อมเขาให้ลืมไม่ลงเลยถ้าข้าทำให้เขาล้มหมอนนอนเสื่ออย่างน้อยครึ่งปีไม่ได้แล้วก็จะไม่ใช้แซ่หลัวอีก หลัวชวนชิงกัดฟันประกาศอย่างดุเดือดเขาอยากซ้อมจางชุนตั้งแต่ตอนที่ฝ่าด่านวรยุทธ์ได้สำเร็จแล้วแต่ยังไม่ทันจะได้ลงมือก็มารู้เรื่องน้องสาวของเขาเสียก่อนและระหว่างที่มุ่งหน้าไปจัดการเรื่องนั้นก็ถูกสกัดไว้ด้วยการทดสอบสายฟ้า ลงท้ายยังไม่ทันที่เขาจะได้ทำอะไรอีกฝ่ายก็เดินเกมนำหน้าไปก่อนแล้ว ถ้าเจ้าจางชุนผู้ไร้ยางอายคนนั้นจงใจทำให้จางเซียนเดือดร้อนจนต้องสอบตกแล้วก็เขาจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้านั่นรอดพ้นไปได้เลย ถ้าเขาไม่ได้ซ้อมหมอนั่นจนถึงขั้นที่พ่อแม่จำหน้าไม่ได้แล้วแล้วก็ชื่อของเขาคงไม่ใช่หลัวชวนฉิง ตั้งแต่แรกหอคอยปรมาจารย์ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในการทดสอบที่ยากที่สุดในปูชนียสถานนักปราชญ์อยู่แล้วถ้าปรมาจารย์จางผ่านมันไปได้อย่างง่ายดายเกินไปในอนาคตใครต่อใครคงจะพากันตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของการทดสอบผู้อาวุโสส่ายหน้าและกำลังจะพูดต่อก็พอดีกับที่พื้นดินสะเทือน อึมเขารีบเงยหน้าขึ้นและเห็นร่างของชายคนหนึ่งปรากฏที่ผนังบนชั้นเก้าของหอคอยปรมาจารย์ ปรมาจารย์จางถูกเล่นงานแล้ว ผู้อาวุโสอุทาน หลัวชวนฉิงก็เงยหน้ามองอย่างร้อนใจ อึมเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นอีกครั้งและร่างของชายที่อยู่ติดกับผนังก็ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นเศษหินเศษปูนปลิวว่อนลงมาจากหอคอยราวกับห่าฝน จางเซียน หลัวชวนชิงพึมพำอย่างกังวลขณะครุ่นคิดว่าจะตรงเข้าไปช่วยอีกฝ่ายอย่างไร แต่ครู่ต่อมาเขาก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ทำให้ต้องเลิกคิ้ว รอเดี๋ยวรูปร่างแบบนั้นไม่ใช่จางเซียนหรอกคนที่ถูกซ้อมนะไม่ใช่จางเซียน ไม่ใช่จางเซียนหรือ ผู้อาวุโสเงยหน้ามองอีกครั้งแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้สังเกตร่างที่ติดอยู่กับผนังให้ชัดๆหน้าต่างก็ถูกเปิดออกแล้วร่างหนึ่งก็กระเด็นออกมาจากหน้าต่างพุ่งลงมาสู่พื้นดินโดยเอาหัวปักลง พลับร่างนั้นพุ่งดิ่งลงมาโดยเอาหัวปักพื้นเหลือไว้แต่ขาสองข้างที่สั่นสะท้านไม่หยุดเหมือนกับต้นไม้ที่พลิ้วไหวอยู่กับพื้นดินเท่าที่ดูจากเสื้อผ้าและรูปร่างก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอัจฉริยะชั้นยอดของตระกูลจางจางชุน เป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร ผู้อาวุโสอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึงเขารู้พละกำลังของจางชุนดีแม้จะเป็นนักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดสูงสุดแต่ก็มีความแข็งแกร่งที่เทียบเท่ากับนักรบกึ่งการแบ่งแยกมิติโดยทั่วไปเมื่อครู่นี้เขาเผชิญหน้ากับผู้ที่มีวรยุทธ์แค่กึ่งสุดยอดการควบคุมเท่านั้นแต่กลับถูกซ้อมจนร่วงลงมาจากชั้นเก้าถึงขนาดที่ไม่สามารถรวบรวมพละกำลังให้ทรงตัวอยู่กลางอากาศได้ ผู้อาวุโสขยี้ตาอย่างแรงและตั้งใจเฝ้าดูเหตุการณ์เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาด ไม่ใช่ผู้อาวุโสคนเดียวที่งงงันแม้แต่หลัวชวนฉิงก็ตาค้าง จางชุนเคยถูกซ้อมอย่างดุเดือดเมื่อครั้งที่เขาท้าทายจางเซียนโดยลดระดับวรยุทธ์ลงมาเป็นไปได้หรือว่าหมอนั่นยังไม่เข็ดหลาบและเลือกที่จะลดระดับวรยุทธ์ของตัวเองอีกครั้ง ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ถือได้ว่าเป็นมาโซคิสตัวจริง ครืนแต่ก่อนที่เขาจะทันได้คิดอะไรมากพื้นดินก็สั่นสะท้านอีกครั้งลำแสงเจิดจ้าแผ่ออกมาโดยรอบจากชั้นบนของหอคอยปรมาจารย์ตราสัญลักษณ์อันหนึ่งปรากฏขึ้นกลางอากาศ ตราสัญลักษณ์ปรมาจารย์ระดับแปดดาวขอแสดงความยินดีกับจางเซียนที่ผ่านการทดสอบหอคอยปรมาจารย์และได้รับการเลื่อนขั้นเป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวเสียงนั้นดังก้องไปทั่วทั้งปูชนียสถานนักปราชญ์ดังเข้าไปในหูของทุกคน ปรมาจารย์จางผ่านการทดสอบปรมาจารย์ระดับแปดดาวแล้วหรือจางจิ่วเซียวที่อยู่ในห้องห้องหนึ่งได้ยินเสียงนั้นจากกลางอากาศและถึงกับตัวแข็งไป ในเวลาเดียวกันเชิงเล่อเหยาที่กำลังฝึกฝนวรยุทธ์อยู่ก็ตัวแข็งทื่อในตาของนางบ่งบอกความไม่อยากเชื่อ ครั้งแรกที่นางกับเขาพบกันที่ปูชนียสถานนักปราชญ์นั้นอีกฝ่ายยังเป็นแค่นักรบระดับเซียนขั้นสี่จิตวิญญาณต้นกำเนิดมีประสิทธิภาพการต่อสู้ที่อ่อนด้อยกว่านางด้วยซ้ำแต่ภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนเขาก็กลายเป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวแล้ว แม้จะเห็นทุกสิ่งกับตานางก็ยังอดรู้สึกไม่ได้ว่ามันเหลือเชื่อ ภาพแบบนี้เกิดขึ้นไปทั่วทั้งปูชนียสถานนักปราชญ์โดยเฉพาะกับเหล่านักรบที่เข้าสู่ปูชนียสถานมาพร้อมกับจางเซียนคำว่าตกตะลึงก็ยังถือว่าน้อยไปที่จะบรรยายความรู้สึกของพวกเขาในตอนนั้น แม้แต่เจ้าชิงโม่ก็ถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออกสักคำ เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าต่อไปในอนาคตจางเซียนจะต้องประสบความสำเร็จมากแต่นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะได้เป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนยังไม่ได้เรียนบทเรียนสักบทเลยด้วยซ้ำในฐานะปรมาจารย์ระดับแปดดาวชายหนุ่มคนนั้นถือได้ว่าเป็นบุคคลที่เป็นชั้นยอดของทวีปแห่งปรมาจารย์มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้เข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายใน ศิษย์พี่ช่างไร้เทียมทานเสียจริงฟงซืออี้ก็อ้าปากค้างก่อนหน้านี้เขายังคิดว่าหากฝึกฝนให้หนักขึ้นอีกก็คงจะเหนือกว่าอีกฝ่ายได้สักวันหนึ่งเพราะถึงอย่างไรทั้งคู่ก็เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันแต่เสียงนั้นได้ประกาศให้เขารู้ว่าอีกฝ่ายก้าวขึ้นไปถึงระดับที่เกินกว่าเขาจะเอื้อมถึงแล้วไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะตามทัน ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงเลือกเขาด้วยความปราดเปรื่องของอีกฝ่ายไม่น่าสงสัยเลยว่าทำไมท่านอาจารย์ของเขาจึงเลือกรับศิษย์สายตรงอีกคนหนึ่งแม้จะเคยบอกไว้ว่าตัวเขาจะเป็นศิษย์สายตรงเพียงคนเดียวที่ท่านอาจารย์จะรับไว้ พรึบจางเซียนคว้าตราสัญลักษณ์ปรมาจารย์ระดับแปดดาวที่ลอยอยู่พลังงานพิเศษอย่างหนึ่งแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างของเขา แน่นอนว่าด้วยพละกำลังของเขาในตอนนี้ไม่มีทางที่เขาจะสู้กับจางชุนได้เหตุผลที่จางเซียนเอาชนะอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายก็เพราะเขาให้ตัวโคลนทำหน้าที่แทน หลังจากซึมซับพลังงานจากการทดสอบสายฟ้าแล้วตัวโคลนก็แข็งแกร่งถึงขนาดที่แม้แต่นักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดสูงสุดอย่างจางชุนยังถูกอัดเข้ากับผนังด้วยหมัดเพียงหมัดเดียวเมื่อถึงหมัดที่สามอีกฝ่ายก็ถูกน็อกสลบและร่วงลงมาจากหอคอยปรมาจารย์อย่างหมดสภาพ ในที่สุดเราก็ได้เป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวจางเซียนมองตราสัญลักษณ์ในมือของเขาแทบจะระงับความตื่นเต้นเอาไว้ไม่ได้ขณะที่เขากำลังจะเก็บตราเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติก็พลันเลิกคิ้วตราสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งปรากฏในมือ ตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานตรานั้นกำลังเรืองแสงและดูเหมือนฉนวนที่อยู่บนตราจะค่อยๆทำลายตัวเอง รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang